วันนี้ถ้าไม่มาเล่าสู่หรือว่าไม่มาแบ่งปันเนี่ยก็รู้สึกผิดนะคะก็คิดว่าจากการที่หายป่วยมาเนี่ยคิดว่าจะอยู่กับบ้านละไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นแล้วก็อยากจะเก็บตัวเพราะว่าช่วงที่ป่วยนะยิ่งห้ามเยี่ยมเลยเพราะขี้เกียจเล่าคนมาเยี่ยมแต่ละคนก็จะถามว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ขี้เกียจเล่าเราอยากขาดใจโดยสงบไม่ต้องการเจอหน้าใครละค่ะแต่วันนี้คิดว่าถ้าไม่ลุกออกมาบอกใครเนี่ยรู้สึก มันได้บุญมากเลยนะคะเหมือนกับที่น้องเขาบอกเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าร่างกายเขาหมดแล้วเหลือแต่หายใจแต่ของดิฉันเองเนี่ย คือร่างกายยังอยู่แต่การหายใจพร้อมที่จะขาดเพราะว่ามันติดเชื้อที่ปอดนะคะแล้วการหายใจก็เต้นผิดปกตินะคะมันพร้อมที่จะหยุดหายใจอะนะคะ ก็เดี๋ยวอยากให้ดูภาพตอนที่นอนโรงพยาบาลนะคะมีไหมคะ ตอนที่นอนโรงพยาบาลนะคะ
วิดีโอเหรอคะพี่
ไม่มีวิดีโอรันไปอีกอะค่ะมันเป็นภาพ ไปอีกอะค่ะไป ไม่ใช่ค่ะย้อนไปต้นๆนะคะคือถ้าไม่เห็นภาพก็จะไม่ทราบก็เลยอยากให้เห็นชัดเจนไปอีกอะค่ะ เอาหมดแล้วเหรอ ไม่ได้ส่งมาเอาเหรอ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวภาพใหม่อันนี้คือภาพที่ก่อนเข้าโรงพยาบาลนะคะอันนี้ก็คือภาพที่ลูกสาวจบแพทย์ซึ่งประมาณกันยาปลายปี62เราก็ดีใจที่สุดแล้วแต่ก็เราก็จะลุกไม่ไหวแล้วเราเริ่มเข้าออกโรงพยาบาลผิวเราเริ่มคล้ำแล้วเป็นเฝือกแล้วเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นเบาหวาน แต่รู้ว่าเราได้สเตียรอยด์เยอะละเพราะการหายใจลำบากก็กะว่าเดี๋ยวหลังจากเสร็จลูกนี่กลับมาก็แอดมิดเลยนะคะอันนี้ก็ลูกก็บอกให้ยิ้มยิ้มให้เต็มที่เลยนะแม่ <laughs> ก็บอกว่าลูกรู้ไหมแม่จะขาดใจอยู่แล้วฝืนยิ้มเลยยิ้มยิ้มก็ยิ้มมันเนี่ยนะคะคือภาพที่ยิ้มแล้วค่ะก็นี่ต่อไปมาผมมันเริ่มร่วงละ ตอนนี้ผมเริ่มร่วงค่ะ ไปเนี่ยค่ะตอนนี้ผมเริ่มร่วงนะคะ แสดงว่าลบไปแล้วใช่ไหมภาพมีอีกอ่ะย้อนไปอีกหน่อยค่ะย้อนไปอีกนะคะย้อนไปอีกย้อนไปอีก ค่ะ ค่ะนี่นะคะอันนี้คือหลังจากเราทรมานสุดขีดจากการให้ยาแล้วมันกระตุกมันชักกระตุกอีกนะคะมันก็จะสลบเรารู้สึกมีความสุขมากเลยช่วงที่เราสลบอะเราตายดีกว่าไหมคะค่ะมันรู้สึกไม่ทรมานดีมันหายใจมันไม่ต้องรู้ว่ามันหายใจหรือไม่หายใจนะคะมีอีกภาพหนึ่งค่ะที่ต้องคอยให้ออกซิเจนแล้วก็เนี่ยค่ะจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดการเข้าออกโรงพยาบาลสุดท้ายก็11วันติดต่อที่ลุกไม่ได้เลยหมอบอกถ้าลุกได้เนี่ยต้องกายภาพนะคะ ดิฉันเองก็อดีตเป็นพยาบาลนะคะจบที่ศิริราชแล้วก็คือก็รู้สึกเบิร์นเอาท์ของงานพยาบาลคนไข้มาด้วยโรค NCD เนี่ยเบาหวานความดันมันท้อแท้นะคะสุดท้ายไม่ใช่คนไข้ตายนะพยาบาลก็หมดแรงตายหมอก็ตายตายเหมือนกันนะเหมือนกันทุกคนเป็นตามครรลองเลยเราก็คิดว่าเอ๊ะ มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้เป็นคนที่ชอบคิดอะไรใหม่ๆหลังที่จบปริญญาโทจากนิด้าแล้วก็เข้าไปอยู่ทำงานที่กระทรวงฝ่ายแผนงานยาเสพติดช่วงนั้นยาเสพติดกระแสมาแรงหลังจากยาเสพติดกระแสมาแรงปุ๊บปัญหามันก็ขัดแย้งกันฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ฝ่ายการแพทย์เองก็เห็นไม่ตรงกันแพทยสภาเองก็เห็นไม่ตรงกันแพทย์แต่ละสาขาก็เห็นไม่ตรงกันงบประมาณก็จัดสรรไม่ดีอ่ะมาเรื่องสเต็มเซลล์โอ้โหเราโดดมาเลยขอลาออกเลยโดดมาเล่นเรื่องสเต็มเซลล์กับทีมหมอที่จบจากญี่ปุ่นมานะคะก็ช่วยกันตั้งแต่เก็บสายสะดือเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้อาจารย์ที่ทำแลบก็ได้เข้ามาอยู่ในโพแทนดิมแล้วนะคะได้สมัครแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะเล่าต่ออีกนิดนึงค่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็สเต็มเซลล์ก็มีปัญหาไม่ถูกกฎหมายเรื่องแพทยสภาใช้ลูกค้าคนไข้ดีมั่งไม่ดีมั่งเราคิดลูกค้าราคาแพงเพราะนั้นช่วงนั้นดิฉันเปิดคลินิกอยู่5สาขานะคะเป็นเจ้าของคลินิกแล้วมีแพทย์เป็นลูกจ้างนะคะวันนั้นก็ถือภูมิใจเราเป็นพยาบาลแต่เรามีแพทย์เป็นลูกจ้างทุกทีเราอยู่โรงพยาบาลนี้เราภูมิใจมากนะ แต่หารู้ไหมหรอกอ่ะวันนั้นเรามาแต่แล้วมันก็ไม่ breakthrough ก็ปิดคลินิกงานเรื่องสเต็มเซลล์เราก็ฉีดถูกไหมฮะแล้วทำเรื่อง anti aging เพราะอาจารย์หมอบอกว่าลิ้มอย่าเอาเงินกับคนป่วย เพราะผมจบมาซึ่งอาจารย์หมอท่านนี้คือขอเอ่ยนามนะชื่ออาจารย์หมอชลทิศนายกสมาคมศัลยกรรมแห่งประเทศไทยลิ้มอย่าเอาเงินกับคนป่วยต้องเป็นหน้าที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิด คลินิกคนป่วยเนี่ยมันท้อแท้ ให้เอาเงินกับศัลยกรรมความงามพอเราเปิดมาปุ๊บเราก็มีปัญหาเรื่องแพทย์บ้างอะไรบ้างก็ส่งลูกสาวไปเรียนแพทย์ค่ะแล้วฉันก็ปิดคลินิกเอาละสุขสบายละต่อไปนี้ไม่ต้องรับโทรศัพท์เรื่องจมูกเบี้ยวไหมจมูกจะเป็นหนองไหมอะไรเงี้ยก็กลับไปเปิดทำโรงงานพอดีไม่ได้รูปโรงงานมาให้ดูโรงงานเป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยลงทุนตัวเลขก็ประมาณนะคะ8หลักเลยนะคะก็เยอะอยู่อะหลักสิบล้านนะคะทีนี้ ฉันเองก็ลงดูแลงาน